สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ช่องรายการผมไม่ได้โม้ดำเนินรายการโดยลุงบิ๊กสุคนขี้โม้แต่อดโม้ไม่ได้นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเปิดหน้าจอ2หน้าจอในเวลาเดียวกันนะด้วยการใช้โทรศัพท์ Samsung Galaxy S10 Plus สำหรับ Android ก็เป็นรุ่น 10นะครับ ก่อนอื่นก็ขอให้เราไปเปิด แอปมาหนึ่งตัวก่อนนะเปิดแค่ตัวเดียวก็พอไม่จำเป็นที่จะต้องเปิด2แอปละเปิดแอปเดียวก่อน อย่างตัวอย่างที่ลุงจะทำให้ดูเนี่ยลุงก็ไปเปิดแอป YouTube ไปก่อนเนื่องจากต้องการจะให้ YouTube เนี่ยอยู่เป็นจอบน แล้วก็มีแอปที่เราต้องการจะเปิดพร้อมกันก็เอามาไว้จอล่างนะ หลังจากที่เราเปิด แอปไว้แล้วนะก็กดตรงที่3ขีดตรงนี้นะเห็นไหม YouTube มันก็โผล่มาแล้วก็ให้เราไปกดตรง แดงๆนะตรงไอคอน YouTube เนี่ย แล้วมันขึ้นข้อความอย่างนี้มาก็ให้เราไปกดตรง เปิดในมุมมองแยกหน้าจอสำหรับมุมมอง pop-up เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะ กดเลย นี่แสดงว่า YouTube มันอยู่แล้วข้างบนทีนี้เราต้องการอยากจะเปิดแอปตัวอื่น สมมติว่าลุงจะเอา Facebook ลุงก็กดที่ ไอคอนของ Facebook เนี่ยตรงเนี้ยนะ เลือกเอานะจะไปเปิดแอปอะไรก็ได้จะเปิดแอป Line หรือจะเว็บท่องเที่ยวเว็บ ช้อปปิ้ง หรือเว็บอะไรก็เลือกเอานะ ทีนี้มันก็มา2หน้าจอแล้วข้างบนนี้ก็คือช่อง YouTube ของลุงเอง ลุงไม่ไปเอาช่องอื่นมานะกลัวเรื่องลิขสิทธิ์ นะเอาช่องของลุงเองนี่แหละนะสบายใจเยอะ ตรงนี้ สีฟ้านี่ก็เป็นการลากขึ้นลากลงเพื่อที่จะขยาย หน้าจอของแต่ละแอปเนี่ยสมมติว่าอยากให้ YouTube มันจอใหญ่ก็ กดแล้วก็ลากลงมาเนี่ยเห็นไหมมันก็จอใหญ่ อยากให้เป็นจอเล็กเราก็กดแล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนเนี่ย YouTube มันก็จอเล็กแล้วก็ Facebook มันก็หน้ามันก็จอใหญ่เห็นไหมครับ ทีนี้เราสามารถที่จะ เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการอยากจะ ฟังในขณะที่ ต้องการฟังหรือดูในขณะที่เราเล่น Facebook เนี่ย เราก็สามารถเลือกได้พอได้แล้วเราก็กดเลยเดี๋ยวลุงจะลองกด ให้หลวงพ่อเทศให้ฟังนะกดตรงนี้
นี่กูซื้อให้กินตื้มหมอ
เห็นไหมตอนนี้หลวงพ่อท่านก็เทศแล้ว
ผัวกูบ่รอคือผัวมึงก็สร้าง
นะ ระหว่างที่เทศอยู่เราก็เล่น Facebook ไป
แหล่ก็ตาม แหล่มีคุณภาพ
แต่ว่าตอนนี้ลุงกำลัง
เว้าโลดสะตัว
อัดบันทึกหน้าจออยู่เสียงหลวงพ่อก็
ย่องว่าจะตัวผัวเจ้าของ
ดังมาด้วยแล้วก็ลุงก็พูดไปด้วยนะเดี๋ยวลุงจะ
มักกันใหม่ๆบ่เห็นด่ากัน
นิมนต์ให้หลวงพ่อหยุดเทศสักพักก่อน
บ่เห็นว่ามึงอย่ามาจีบกูได้บอกห้ามึงตีนถ้ำได้บ่เห็นแต่ว่า
นะ นิมนต์หลวงพ่อหยุดก่อนครับเดี๋ยว
แต่บ่เห็นหน้าเขาบ่พอสองมือ
ผมจะ มาสาธิตการใช้เปิดหน้าจอให้ลูกหลานหรือว่าท่านผู้ชม
ไอ้ที่ไปใช้ลายมือ แม่ใส่ไปไม่น่าเลยเขาเลยว่าไม่ได้นอน
ได้ดูนะครับ เห็นไหมหลวงพ่อท่านก็ หยุดเทศแล้วตามคำอาราธนาของลุง ง่ายนิดเดียว <laughs> สมมติว่าตอนนี้นะ เราไม่ต้องไม่สมมติแล้วหลวงพ่อท่านหยุดเทศแล้ว แต่ว่าถ้าเราไปเล่นจริงๆเราก็เปิดฟังได้ตลอดเลยนะแล้วเราก็เล่น Facebook ไปเนี่ยอย่างเงี้ย สมมติว่าเราอยากจะ เบื่อแล้ว Facebook นี้เราอยากจะใช้แอปตัวอื่นเราก็กดที่ปุ่มเนี้ยปุ่มไอ ปุ่ม Home นะตัวกลางๆเนี่ย ถ้าเราจะไปกดปุ่มไอตรง2ขีดมันก็ไม่มีแอปที่เราเปิดเอาไว้นะ มันไม่มีไงมันมีแค่ Facebook มันก็ซ้ำเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเปิดตรงปุ่ม Home ไง แล้วก็เลือกแอปที่เราอยากจะ นำมาเปิดพร้อมกันสมมติว่าลุงจะเปิด แอปอะไรดีเนี่ยลองเอาแอป แอป Google Google Play หรือว่า Play Store นะนี่เห็นไหมมันก็มาแล้ว เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมาเปิด2แอปก่อนในครั้งแรกนะเปิดแอปเดียวก็ได้สมมติว่าเราอยากจะได้แอปไหนเป็นจอแรกเราก็เปิดแอปตัวนั้นขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นเราก็กดปุ่ม Home เลยนะก็ได้2วิธี นะได้2วิธี สมมติว่าอยากจะเปิดแอปพร้อมมาสองแอปก่อนก็ได้แต่ว่าลุงเปิดแค่แอปเดียวแล้วก็ทำให้ดูตั้งแต่ต้นนะทีนี้เราเปิดได้แล้วเวลาเราปิดทำยังไงล่ะ มีเปิดแล้วก็ต้องมีปิดใช่ไหม เวลาปิดก็ไม่ยากก็เอานิ้วจิ้มตรงไอ้สีแถบน่ะ ลากลงมาสุดอย่างนี้นะลากสุดอย่างนี้ใช่ไหมเราปล่อยปุ๊บ ไอ้แอปข้างล่างมันก็จะหายไปนะแอปข้างล่างหายไปเอาทำไมไม่หายล่ะหายไปแล้วเห็นไหม มันก็เหลือแค่ช่อง YouTube นะ ถ้าอยากจะให้ช่อง YouTube หายไปเดี๋ยวเอาตัวอย่าง เมื่อสักครู่นี้เอาตัวนี้ อยากให้ช่อง YouTube หายไปใช่ไหม แล้วก็ ไปไหนแล้วเนี่ยมันหายไปหมดเลย โม้มากเลย เบี่ยมเลยนะ เอาใหม่เนี่ยสมมติว่า เรามาเปิดอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเราอยากจะให้ YouTube หายไปให้เหลือแต่ Facebook เราก็กดลากขึ้นไปข้างบน ใช่ไหม YouTube ก็หายไปแล้ว Facebook ก็เต็มหน้า นี่คือวิธีการเปิดหน้าจอ 2 หน้าจอพร้อมกันนะโดยง่ายๆ ทีนี้ลุงจะมาบอกวิธีการเปิด หน้าจอ 2 หน้าจออีกวิธีหนึ่งนะ วิธีนี้ก็เป็นการเปิดหน้าจอแบบ pop-up นะมาดูว่า ในมุมมองแบบ pop-up นะเป็นอย่างไรนะ ก็ให้เราไปกด3ขีดเหมือนอย่างทำตอนแรกนั่นแหละนะ เนี่ย ยกตัวอย่างจะเปิดไอ้ ช่อง YouTube ของลุงเองเนี่ย เป็นตัวอย่างนะแล้วก็กดไอ้ตรงไอคอนสีแดงอ่ะ แล้วก็ให้เรามา ดู แถวที่ 3 ที่เขาเขียนว่าเปิดในมุมมอง Pop Up เนี่ย กดเข้าไปอย่างนี้ นะ ก่อนที่จะเข้าไปเปิดอีกแอปหนึ่งนะเดี๋ยวลุงขอ อธิบายตรงนี้ก่อนนะตรงนี้ก่อนนะ แถวบนนะมันจะมีไอคอนหรือว่าสัญลักษณ์อยู่1 2 3 4นะ4อันด้วยกัน อันแรกนับจากขวามือมานะ อันแรกก็เป็นกากบาทก็หมายถึงเราปิดหน้าจอตรงนี้ นะไม่ ปิดมันแล้วก็อันที่สองที่เป็นลูกศรชี้ไปข้างบนข้างล่างนั้นก็ หมายความว่าเราขยาย หน้าจอของYouTube เนี่ยให้เป็นจอใหญ่ แล้วสำหรับไอตัวขีด ลูกศรชี้เข้าหากันนะก็หมายถึงมันจะ กลายเป็นจอเล็กๆนะเป็นจอเล็กๆเรียกว่า pop up เดี๋ยวจะทำให้ดู เนี่ยเห็นไหมนี่เนี่ย pop up สีแดงๆเนี่ย สามารถที่จะลากไปตรงไหนก็ได้นะ อ้าวอยากให้เป็นจอใหญ่ก็กดซ้ำอีกทีหนึ่งเนี่ยเป็นเนี้ย นะทีนี้มาดูตัวสุดท้ายที่เป็น เหมือนกับเป็นจอภาพซ้อนกัน2อันนะตรงนี้ก็หมายถึงเราต้องการที่จะให้ หน้าจอ Facebook ไม่ใช่หน้าจอ YouTube ให้มัน สว่างน้อยสว่างมากนะสามารถทำได้นะ โดยกดเข้าไปแล้วมันขึ้นแถบสีน้ำเงินขึ้นมาเงี้ยแล้วเราก็ลากเห็นไหมเนี่ยมัน จะขยับไป มันจะกลายเป็นเหมือนกับจอโปร่งแสง นะมันจอโปร่งแสง เนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันก็จากนั้นเราก็ไปเล่นอะไรก็ได้ที่เราต้องการอยากจะนำมาเปิดพร้อมกันในเวลานี้นะ เนี่ยเอาทีนี้ถ้าเราเข้าใจสัญลักษณ์ข้างบน4อันที่อธิบายมาแล้วก็ให้เรา มาเลือกแอปที่เราอยากจะมาเปิดพร้อมกันในมุมมองแบบ Pop Up นะครับเราก็มาเลือกเอาแอปที่ อยู่ข้างล่างนี้สมมติว่าเราจะเปิด Facebook เราก็กดที่ไอคอนหรือว่าแอปของ Facebook เลยเนี่ยมาขึ้นมาแล้ว สำหรับ จอนี้เราก็สามารถที่จะเลื่อนไปได้นะจะขึ้นไปข้างบนก็ ง่ายๆก็เอานิ้วไปจิ้มขอบข้างบนน่ะนะเอาไปวางไว้ขอบข้างบนแล้วก็ วางไว้แล้วก็ลากขึ้นไป นะ อยากให้เป็นจอเล็กเราก็เอานิ้วมาวางไว้ข้างล่างมุมล่างนะให้มันแถบสีขึ้นมางี้แล้วก็ดันขึ้นไปเนี่ยมันก็เป็นจอเล็กอย่างที่เห็นเนี่ย นะเป็นจอเล็กอย่างที่เห็นนะ ต้องการจะดูคลิปไหนก็เลือกเอานะเปิดฟังได้ในขณะที่เรา ดู YouTube ดู Facebook ไปด้วย นะ เนี่ยแค่นี้แหละนะก็ จบแล้วสำหรับการ ใช้ มือถือเปิด หน้าจอพร้อมกัน2หน้าจอ แล้วก็ดูแบบ pop-up อย่างที่อธิบายมาณเบื้องต้น ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นแนวทางให้ลูกหลานและเพื่อนฝูง และแฟนๆรายการผมไม่ได้โม้ที่เข้ามาชม ตั้งแต่เบื้องต้นจนจบนำไปใช้ต่อไปนะครับ